ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้ใหม่นะคะ สวยนะสีดำแบบนี้ ตัวหูกระเป๋าตรงนี้เขาจะเป็นหนังดำนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นผ้าลายซีสีคาราเมลนะคะ ตัวด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าของเขาตรงนี้เวลาเปิดขึ้นมานะ เขาจะเป็นช่องใส่เศษเหรียญหรือใส่บัตรใส่แบงค์ได้นะคะ ก็มีความหนาพอสมควรนะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรด้านหน้าให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ด้านหลังของกระเป๋าเขาจะเป็นแบบนี้ เปิดออกมานะคะ เขาจะใส่บัตร ฝั่งนี้ได้3ใบนะคะ ส่วนช่องนี้นุ่นคิดว่าน่าจะใส่ บัตรมันจะลึกเกินไปอ่ะนะคะ ฝั่งนี้ก็ได้อีก3ใบนะคะ แล้วก็มีช่องด้านหลังตรงนี้ลึกๆอีก1ช่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาก็มีช่องใส่แบงค์ให้ด้วยนี่นะคะ ก็ใบเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็จุอยู่เนาะ เดี๋ยวส่วนขนาดของใบนี้นะ นุ่นวัดให้นะคะ ความสูงเขาคร่าวๆนะคะ ประมาณ4นิ้วนะคร่าวๆนะคะ ความยาวเขาประมาณ 4.25 นิ้วนะคะ ก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะคะ ช่วงวัดนะ แล้วก็ความหนาของเขาประมาณ1นิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้ลองดูลองชมได้นะ สวยนะคะใบนี้